ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะ นำนัจจชาดก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ชาดกเรื่องนี้ก็มีว่าใน ภัทรกัป สัตว์ทั้งหลายก็ได้ตั้งพรรคพวก กลุ่มของตนเองให้ เป็นหัวหน้าคอยดูแลรักษา บรรดาสัตว์สี่เท้า ทั้งหลายก็ตั้งให้ราชสีห์เป็น หัวหน้า ของสัตว์ที่มีอำนาจทั้งหลายในป่า ปลา ในมหาสมุทรก็ตั้งปลาอานนท์เป็นหัวหน้าปลาทั้งหลายคอยดูแลปกปักรักษาปลาในมหาสมุทร นก หงส์ทองก็ตั้งพญานกหงส์ทอง เป็นหัวหน้า อยู่มาคราวหนึ่ง พญาหงส์ทอง ก็จะแต่งงานลูกสาว เพราะว่ามีลูกสาวแล้วก็อยากให้ลูกสาวนั้น มีครอบครัว ก็จึงประกาศให้นกทั้งหลาย ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ว่า จะให้ลูกสาว เลือกคู่ ลูกสาวก็ชื่นชอบ นกยูงหนุ่มตัวหนึ่ง ซึ่งก็มีสร้อยสังวาลมีสร้อยคอ มีขน งามประดุจว่าแก้วมณี ขณะที่ ลูกสาวชอบพ่อแม่ก็ยกให้ ขณะที่นกทั้งหลายต่างก็ ชื่นชมนกยูงว่า เป็นผู้ที่มีบุญวาสนา ได้ลูกสาวของ พญาหงส์มาเป็นคู่ นกยูง มีความฮึกเหิม อ้างตัวเองว่ามีความสวยความงาม หลายคน นกทั้งหลายในป่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับ ตนเองได้ ว่าแล้วก็ลำแพน หางของตัวเอง ในท่ามกลางหมู่นกทั้งหลาย หมู่นกทั้งหลายก็ติเตียน นกยูงหนุ่มว่าทำไมไม่รู้จักละอาย ไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจพญาหงส์ทอง ที่สุดแล้วพญาหงส์ทองเห็นอาการกระด้างกระเดื่องของนกยูงเช่นนั้น ก็เลยไม่ยกลูกสาวให้ ที่สุดแล้ว ลาภหายเพราะว่าไม่มีความละอายใจนั่นเอง ในชาติสุดท้ายพญาหงส์ทองก็ได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้า อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟังว่า บางที เราอวดอ้างตัวเองมากเกินไป ก็ไม่มีคนชอบ ที่สุดแล้วแทนที่จะได้ดิบได้ดีก็ไม่ได้ เพราะว่าชอบอ้างชอบอวด นี่เป็นสังคมของสัตว์ทั้งหลายโยม แต่ว่าถ้าสังคมมนุษย์ล่ะ เราก็จะเห็นว่าคนเราไปติดกับของความโลภ อยากจะมีของ แบรนด์เนมอยากจะมีของหรู โดยที่ว่า ถูกต้มถูกหลอก ที่ถูกต้มถูกหลอกได้ก็เสียรู้เขา ในปัจจุบันนี้ก็มีเห็นมากมาย ญาติโยมทั้งหลาย ที่สุดแล้ว เราก็ ถูกสังคม